แม่
ฮะ
ให้เธอทำเอง ไม่มีใครเชี่ยวชาญเท่าเธอแล้ว
ใช่เธอเรียนเอกนี้อืม
ใช่
ฉันไม่ได้เรียนปูที่นอนสักหน่อย
<laughs> อย่าโมโหอีกเออไม่ใช่ก็ไม่ใช่อย่าโกรธเลย
แม่เมื่อกี้บอกว่าจะให้หนูดูอะไรนะ
อ๋ออยู่ในห้องแม่นะโต๊ะข้างเตียงใหม่ของแม่มามามา
อ๋อ
โต๊ะข้างเตียงมีอะไรให้ดูกันน่ะ
แก แกทำอะไรนะ ทำไมยังไม่นอนอีก
นอนไม่หลับนะสิ
โอ้ยตีสาม
เป็นยังไงบ้าง
อะไรเป็นยังไง
โรงแรมโฮมสเตย์ไง
ไปถามแม่ไป น่ารำคาญจริง
ฮะ
ว้า นี่มาอะไรกัน เสียเช่นกัวมีผีจับเท้าของแม่
อ้าวเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอ้ย
ผีเผลอที่ไหนกันแม่โอ้พระเจ้า
โอ้ย โอ้สีหงโต้ลูกคนนี้นี่ ไปนั่งปลายเตียงทำอะไรนะแม่ตกใจแทบแย่โอ้ย
เขาทำอะไรของเขา
อ่ะดื่มนมหน่อย กำลังทำอะไรนะแกมองไม่ออกเหรอ พวกเราตั้งใจเมินแกโดยเฉพาะนะแกล้งให้แกกระวนกระวาย รู้ไหมแม่โทรมาพูดกับฉันว่าอะไร
ฮะ
บอกว่า
หลังจากที่โต้ออกไปเที่ยวกลับมาก็เปลี่ยนไปนะเมื่อเธอกล่าวถึงเพื่อนที่นั่นนะเธอมีความสุขมาก
เออ
แล้วก็คนที่ต้องการเริ่มต้นธุรกิจกับเธอที่ชื่อว่าเออชื่อ
เสี่ยวเสี่ยไง
อ่าใช่เสี่ยวเซี่ยเออพวกเขาจะส่งลูกพีชและลูกพลัมให้กันนะ อืมความสัมพันธ์ของพวกเขาสนิทสนมกันมาก
<laughs>
ยังสนิทกันอีกเหรอ นี่มันก็นานแล้วนะ
อ่าใช่ไหมล่ะเธอยังขอให้หลี่อี้หลินแนะนำนักท่องเที่ยวไปที่นั่นด้วยล่ะ ดึกดื่นค่อนคืนไม่ยอมนอนแต่โทรหากัน จะบอกให้นะ แม่คิดว่าพวกเขาจะคบกันนะ
จริงเหรอ
เออใช่แค่เธอขยับก้นแม่ก็รู้แล้วว่าเธอคิดจะทำอะไร
โอ้ยแม่นี่ก็
เออ
พ่อกับแม่จะเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยสิแน่นอนว่าต้องเห็นด้วยตราบใดที่เธอชอบเขาจะทำอะไรก็ได้แม่แค่มีข้อแม้เดียวมีชีวิตอยู่ก็พอแล้ว
พ่อกับแม่เห็นด้วยไหม
เมื่อก่อนนานนาน
เฮ้ย
แล้วยังมีเขิดเซียนที่เพิ่งล้มไปเมื่อสองวันก่อนพอคิดถึงทีไร ใจก็ไม่สงบเลย
บีเอ้ย ลูกว่าคนหนึ่งอยู่ที่ยูนานแล้วอีกคนอยู่ที่ปักกิ่งพวกเขาเนี่ยจะคบกันได้ยังไง
รักออนไลน์ไงพ่อ รักออนไลน์
รักออนไลน์อะไรพวกเขาควรจะอยู่ด้วยกัน
เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง
ลูกสาวของป้าของลูกนะแต่งงานกับคนตรงเป่ย ตอนนี้พวกเขาจะอยู่ที่ซานย่าครึ่งปี และฮาบินอีกที่ครึ่งปีน่ะ พวกเขามีชีวิตที่สุขสบายจะตาย
อ่ะถูกต้องถูกต้อง
พี่สาวป้าเขาเกษียณแล้ว แต่โต้ไม่ต้องทำงานแล้วหรือไงคะ
เออ
<laughs>
พวกเขาจะหาทางออกได้เองแหละ
ก็บินไปหากันเลยสิมันจะยากอะไรล่ะ
ฮะ เครื่องบินเหรอ เครื่องบินทุกวันคงแพงน่าดู
แม่น่ะไม่เข้าใจหรอกเสี่ยวเซี่ยน่ะเขาเป็นถึงเจ้านายนะเป็นเจ้านายมันจะยากจนได้ยังไงจริงเปล่า
อืม พวกโลภ
<laughs> เขารวย แล้วก็ยังมีเงินกู้จำนวนมากที่ต้องจ่ายคืน
แต่แม่ว่าตราบใดที่เขายังเป็นคนดี และพวกลูกก็ชื่นชอบซึ่งกันและกัน เราก็จะเห็นด้วย
<laughs> อ่าถูกต้องถูกต้อง บีเอ้ยตอนที่ลูกมีแฟนใหม่ๆอ่ะพ่อกับแม่ก็ไม่ได้รังเกียจอะไรเขาใช่ไหมล่ะ
พ่อแม่จะรังเกียจอะไรเขาล่ะ รังเกียจที่เขามีบ้านมากเกินไปเหรอ
<laughs>
<laughs> ดูลูกย้อนเด็กคนนี้นี่พูดจาตรงไปตรงมาแบบขวานผ่าซากเลย
ดูท่าทางคนขี้เหนียวอย่างพ่อสิ <laughs>
<laughs>
เธอควรปรึกษาเรื่องนี้กับครอบครัวก่อน เอาแต่คิดเกี่ยวกับมันเองคนเดียว หลังจากนั้นค่อยมาเล่าให้เราฟัง เราเมินใส่เธอสักหน่อยไม่ได้หรือไง
แต่ยังไงมันก็เป็นเรื่องที่ฉันต้องคิดให้ชัดเจนด้วยตัวเอง ฉันไม่ใช่คนที่เพิ่งเรียนจบจากมหาวิทยาลัย ที่จู่ๆก็หันไปเลือกทางอื่น เปลี่ยนที่มั่นแล้วเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง มันต้องการความกล้าหาญมากจริงๆ
ก็จริงนะ ฉันคิดมาตลอดว่าเธอชอบงานเดิมของเธอ
ฉันชอบมันนะ บางทีอาจจะเป็นฉันที่เปลี่ยนความคิดเอง ฉันรู้สึกว่าตัวฉันเล็กมาก ตัวเล็กมากจริงๆ ไม่สำคัญ เมื่อฉันยืนอยู่ตรงนั้น คนอื่นสามารถมองเห็นฉันได้ แต่ฉันคิดว่ามันไม่มีใครเห็นฉันเลย พี่รู้ไหม ทุกครั้งที่ฉันเห็นนาฬิกาโรงแรมนั่นนะ ฉันรู้สึกเหมือนว่า ฉันเป็นเหมือนสปริงบนเข็มนั่นเลย เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ ผลักให้เดินต่อไป แต่ตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองกำลังไปที่ไหน ทำได้แค่ยืนอยู่ที่เดิมและหมุนไปรอบๆ อืม ฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันมองเห็นตัวเองไม่ชัดเจน ฉันรู้สึกว่ามันน่าเบื่อ ไม่ว่าฉันจะยืนอยู่ในตำแหน่งนั้น หรือว่าจะเป็นคนอื่น มันไม่สร้างความแตกต่างอะไรให้กับโรงแรมเลยดังนั้น ต่อหน้าเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเท่านั้น <laughs> ฉันถึงจะรู้สึกว่า ฉันเป็นคนที่สำคัญในเมืองนี้และฉันก็มีค่าด้วย พี่ หลังจากที่นานๆจากไป ฉัน ฉันรู้สึกว่าหัวใจของฉันมันว่างเปล่า ฉันรู้สึกว่า มันเหมือน เท้าของฉันไม่สามารถแตะพื้นได้ อืม ฉันไม่รู้ ว่าจะต้องเดินไปทางไหน และฉันก็ไม่รู้ว่าฉันอยู่ที่ไหน วันๆไม่อยากทำอะไร ฉันไม่รู้สึกสนใจอะไรเลย
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง